ตอนนี้ ขบวนบรรทุกหินนะครับ โดยเจ้ารถจักร DD51 นะครับ 1137 นะครับ หรือว่า JNR นะครับ กำลังพาขบวนบรรทุกหินนะครับ มาทำงานนะครับ เราจะเห็นว่าด้านท้ายนะครับฟัน ฝุ่นตลบเลยนะครับ เพราะว่า คันสุดท้ายนะครับกำลังโรยหินนะครับ เข้าสู่ทางรถไฟนะครับ ในโครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ ทางนี้จะเป็นทางที่สำหรับเอาไว้จอดรถไฟเวลามีปัญหานะครับ เป็นทางตันนะครับ นี่คือลงหิน งวดสุดท้ายนะครับ เสร็จจากครั้งนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นงานเก็บหินรอบสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับทางที่ เอาไว้เก็บรถนะครับ รางนี้จะไม่ได้ใช้ในการสัญจรนะครับ เอาไว้จอดซ่อมบำรุงอย่างเดียวนะครับ สำหรับรางนี้นะครับ ส่งงานได้แล้วฮะสวยงามเลยครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับรางนี้ ใส่ร่องกลางนะครับ เพิ่มหินลงร่องกลางนะครับ รางนี้ก็ถือว่ารอบสุดท้ายแล้วครับในการโรยหินนะครับ พาเพื่อนๆไปดูฮะนี่เพิ่มร่องกลางเข้าไปนะครับ นี่ฮะเกือบใช้ได้แล้วนะครับร่องนี้ เจ้าที่บอกว่า รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับในการลงหิน เดี๋ยวก็จะใช้รถเจ้า LT-02 ในการปรับแต่งนะครับแต่งหินแต่งลายทางในร่องกลาง
ใกล้ๆ 1 เมตรครับ1 เมตร แล้วลุกแล้วเดินหน้าลงขอหน่อย ตู้แรกพ้นไหมอนุ เฮ้ยเดี๋ยว พ้นไหมพ้นไหม
ต่อกระบวนเพื่อลากเอาไปเก็บนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวดูตู้ท้ายแป๊บพ้นวะ
งานโรยหินย่านนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เหลือแต่ ตกแต่งนะครับใช้รถเกี่ยหินแต่งหินนะครับแต่งลายทางต่อไปนะครับ
ถอยเดี๋ยวพี่จะสอนให้น้องต่อท่อลมมา จับมันขึ้นมา เข้าอย่างนี้
อันนี้ท่อลมนะครับ สุดยอดมากเลยนะเป็นท่อลม ต่อแล้วกดสวิตช์ เสียงลมนี่วิ่งตามท่อเลยนะฮะ นี่ก็เป็นเจ้า DD51 1137 นะครับ อันนี้ต่อท่อลมแล้วนะครับ มาต่อเอาตู้ที่ถอดทิ้งไว้นะครับ เพื่อจะไปเอาหินต่อนะครับ เสียงลมนี่โอ้โหทั้ง ต่อเสร็จแล้วถอดหัวออกไปแล้วนะครับ เอาไปไหนอะ
ทำสับเปลี่ยนครับต่อกลับท่าเดิม ใช้วิ่งลอกเอาครับ
โอ้ ไปหัวนู้นเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเอาไอ้ตัวเกตหินมา
ครับใช่ เดี๋ยวทำสับเปลี่ยนเอาดีๆให้
กำลังเอาเชลงงัดนะครับเพราะว่า ประแจนี้เป็นประแจรางใหม่นะครับยังไม่มีระบบ เปิดปิดประแจนะครับเลยต้องใช้แฉลงงัดเพื่อ ให้ DD51 นะครับเข้า รางตรงกลางนะครับแล้วก็ไปต่อทางด้านนู้นนะครับ เนี่ยเจ้า JNR นะครับ รุ่น DD51 number 1137ถอดออกจากขบวนบรรทุกหินนะครับ เดี๋ยวจะไปต่อฝั่งทางด้านนู้นนะครับ ตัวนี้ทำความเร็วได้ 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ เจ้า JNR ตัวนี้นะครับ ความเร็วน้อยกว่าปู่ GK แค่ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่นะครับถอดหัวจาก อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วเพื่อ เอามาต่อด้านท้ายนะครับ หัวนู้นเดี๋ยวใช้เจ้า LT-02 นะครับ เป็นตัวมาต่อ ตอนนี้กำลังเอาประแจ เอาแฉลงงัดประแจนะครับ
70 เมตร
นี่นะครับมาต่อแล้วนะครับ
5 เมตร 5 เมตร สายได้
อันนี้เป็นท่อลมนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ถอยยาวเลยนะครับถอยยาวเลย นี่นะครับหลังจากที่ต่อเสร็จแล้วนะครับก็จะถอยไปเพื่อจะไป เข้าไปเอาหินนะครับแล้วก็ไปต่อเจ้า LT-02 ด้วยนะครับ นี่นะครับ JNR นะครับรุ่น DD51 number 1137ถอยหลังยาวเลยครับ เขาฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หากว่าชอบคลิปนะครับก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ หนองปลาดุกชาแนลครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ